ในพื้นที่ที่แสดงให้เห็นเนี่ยจะเห็นว่ากระจายไปทุกพื้นที่นะครับยาเสพติดเนี่ยเมื่อกลุ่มเย้าจัดหาได้แล้วมงลำเลียงเข้ามาในพื้นที่ตอนในหลังจากนั้นกลุ่มนักค้าที่เป็นเย้าด้วยกันเนี่ยเมื่อรับยาเสพติดแล้วก็จะ ส่งลูกค้าในพื้นที่โดยหลักๆในชั้นนี้ที่แสดงให้เห็นเนี่ยจะเห็นว่า ในพื้นที่ทางอุตรดิตถ์ก็มีนะครับทาง นครสวรรค์นะครับทางชัยนาททางปทุมนะครับราชบุรีเพชรบุรีทางนครปฐมจะเห็นว่ากระจายไปในทุกพื้นที่นะครับนี้โดยในผู้ต้องหาทั้ง9คนเนี่ยมีสมพรแซ่ล่อเป็นหัวหน้าทีมในการขนนะครับ สมพรแซ่ล่อเนี่ยซัดทอดว่า สไลด์ต่อไปครับ ซัดทอดว่านายเรืองฤทธิ์ย่างวิชัยก็ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นนายวิษณุบวรนิชนะครับเป็นผู้สั่งการครับผม
ข้างใหญ่พอสมควรนะครับที่ทางตำรวจปราบปรามยาเสพติดดำเนินการอยู่ขณะนี้ก็มีเรื่องชาวเขา มีเครือข่ายที่เชื่อมโยงมีเส้นทางลำเลียงที่อ้อมไปนอกประเทศนะครับซึ่งมีอยู่ไม่ค่อยกี่กลุ่ม นะครับดังนั้นสังเกตว่าระยะหลังเนี่ยการลำเลียงย้อนไปถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยมันก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มหลักนะครับ แล้วก็มีความสามารถดำเนินการที่นับเป็นล้านเม็ดและมีความเคลื่อนไหวถี่มาก นำยาเสพติด
เชียงรายนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของนายสุทธิวัฒน์แซ่เถิน นะฮะผู้ต้องหาตามหมายจับ เมื่อสักครู่เนี่ยผมเพิ่งกลับมาจากที่บ้านนายสุทธิวัฒน์นะฮะที่เราจับกุมเขาได้เมื่อเช้านี้ตอนประมาณ 6 นาฬิกา แล้วก็ได้นำทรัพย์สินมารวบรวมไว้ที่นี่นะครับ สำหรับผู้ต้องหาอื่นๆเนี่ยก็ ทยอยนำมารวมไว้ที่นี่นะครับ แล้วก็ อีกสักครู่หนึ่งประมาณ 30 นาทีเนี่ยก็จะมีการแถลงข่าวที่บ้านหลังนี้นะครับ